ำหรับกล้องตัวนี้นะคะ มาพร้อมทุกโปรแกรมการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ หรือว่าโปรแกรม Area นั่นเองนะคะ และยังสามารถนะคะ หาค่าความสูงของวัตถุได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าโปรแกรม อาร์ อี เอ็ม นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่กล้องตัวนี้นะคะสามารถทำได้ค่ะก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะแนะนำกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง มือ สอง ตัวนี้ค่ะ ค่ะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ มาพร้อมทุกโปรแกรมการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ หรือว่าโปรแกรม Area นั่นเองนะคะ และยังสามารถนะคะ หาค่าความสูงของวัตถุได้อีกด้วยค่ะ หรือว่าโปรแกรม อาร์ อี เอ็ม นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่กล้องตัวนี้นะคะสามารถทำได้ค่ะ ในส่วนของสเปคกล้องนั้นนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Topcon รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง ตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยายนะคะอยู่ที่ สามสิบ เท่านะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเลนปากกล้องนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ขนาดความกว้างของภาพนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง องศา สามสิบ ลิปดาค่ะ มองเห็นภาพนะคะ ชัดใกล้สุดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ เมตรค่ะการวัดระยะนะคะ สามารถวัดระยะกับปริซึมหนึ่งดวงนะคะ จะอยู่ที่ สองพัน เมตรนะคะ ค่าความถูกต้องมาตรฐานนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ สอง มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของการวัดมุมนะคะ ค่าความคลาดเคลื่อนในการอ่านมุมนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ สอง ฟิลิปดานะคะ อ่านมุมได้ละเอียดถึง หนึ่ง ฟิลิปดาเลยค่ะลักษณะทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอแสดงผลนะคะ หน้าจอ แอล ซี ดี สอง หน้าจอนะคะ พร้อมปุ่มควบคุมการทำงานค่ะ สามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นได้ตามมาตรฐานนะคะ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะคะ ความไวของฟองกลมนะคะ จะอยู่ที่ สิบ ลิปดานะคะ ต่อ สอง มิลลิเมตรนะคะ ความไวของฟองยาวนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบ ฟิลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะกล้องส่องหัวหมุดนะคะ จะมีกำลังขยายนะคะ อยู่ที่ สาม เท่านะคะ พลังงานแบตเตอรี่นะคะ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบ ชั่วโมงต่อก้อนค่ะ สามารถโอนถ่ายข้อมูลนะคะ เข้าคอมพิวเตอร์ได้นะคะ และยังบันทึกข้อมูลได้นะคะ สองหมื่นสี่พัน ข้อมูลอีกด้วยค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นสเปคกล้องทั้งหมดนะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Gowin รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง มือ สอง ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจรุ่นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วันนะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยกระจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาแนะนำอะไรดีๆอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ